เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่งานแจก Honey Fruit นะคะ จากเกม LeagueofLegends Wild Rift นั่นเองกับวันแรกเลยที่สามย่านมิตรทาวน์นั่นเองค่ะ ก็วันนี้มากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะสำหรับรอบ media นั่นเอง ก็เราจะมาลองดูกันนะคะว่า เจ้า Honey Fruit ที่ทุกคนสงสัยเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไง แม่บ้านเองก็สงสัยมาก แต่ก่อนอื่นนะคะ อาจจะมีคนที่กำลังงงว่า เอ้ย อันนี้ Honey Fruit นี่มันคืออะไรมาจากไหน งั้นเรามาดูกันก่อนว่า Wild Rift คือเกมอะไรเอ่ยนะคะ สำหรับเกม Wild Rift นะคะ หรือว่า LeagueofLegends แบบ mobile ก็จะเป็นเกมแนว MOBA เล่นทีมละ ห้า คนนะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะ เพราะประเทศเราเนี่ยก็เล่น MOBA กันอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเอ่อเต็มไปหมดนะคะ ในทั้ง mobile และ พี ซี เลย ส่วนตัวแม่บ้านเนี่ยเล่นใน พี ซี มาตั้งแต่ซีซั่นสองนะคะ พอได้เล่น Wild Rift แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความ casual กว่า ถึงแม้จะมีตัวละครน้อยกว่า แต่ก็ยังคงสนุกสนานได้กับเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะเวลาออกไปข้างนอกหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเล่นกันได้ทันทีเลย เพราะว่าเป็นมือถือนั่นเอง ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะคะ ตอนนี้เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วทั้ง iOS และก็ Android นะคะ มาเล่นกันเยอะๆนะ แล้วก็ถ้าบังเอิญเจอกันก็อย่าลืมเบามือให้กันด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับเกม LeagueofLegends Wild Rift นะคะ ก็โดยส่วนตัวแล้วนะคะ อยากให้มีแชมเปี้ยนอีกหลายๆตัวเข้ามาเยอะๆเลย เพราะว่าตัว main ของแม่บ้านใน พี ซี เนี่ยไม่มีในนี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างเศร้าใจนะคะ ตัวที่แม่บ้านอยากเล่นเลยคือ ถ้าเป็น support ก็เป็น Thresh นะคะ แล้วก็ เอ ดี ซี ก็รัก Aphelios มากๆเลยนะคะ ถ้าจะได้เข้ามาเนี่ยก็จะดีใจมากเลย แล้วก็ mid lane อีกหลายๆตัวเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างไดอาน่าอย่างนี้แม่บ้านชอบมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทางทีมงาน Riot จะนำเข้ามาในเร็ววันนี้นะคะ
Fruit นะครับ มันเป็นผลไม้อัศจรรย์เนาะที่เพิ่มพลังชีวิตให้กับทุกคนนะในเกมเอ่อ League of Legends Wild Rift นะครับ
Honey Fruit ครับเป็นผลไม้เนาะเอ่อจาก Tell Cliff นะครับเอ่อเป็น พื้นที่ในเกมไม่ต้องรู้หรอกครับ รู้แค่ว่ามันมีรสชาตินะฮะยังไงก็พอก็คือความชุ่มฉ่ำนะความเติมเต็มเหมือนที่เราแบบรู้สึกว่าเราได้เล่น play เหนือกว่าคนอื่นอะนะความ genius ของตัวเองมันเป็นความชุ่มฉ่ำความเติมเต็มตัวนั้น แล้วก็มันสื่อถึงความเผ็ดด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนเกมที่คอยพลิกผันกันอยู่เสมอนะครับผมและสุดท้ายเลยขาดไม่ได้ นั่นคือรสชาติของความหวานเนาะ honey นะครับผมความหอมหวานของชัยชนะ โอ้โห บอกเลยว่าล้ำมากแต่จริงๆไม่มีอะไรครับ มันก็คืออ่าถ้าเป็นในเกมก็คือผลไม้เราตีไปใช่ไหมเก็บไปเลือดเพิ่มจบเนาะมันมันมีแค่นั้นแหละฮะ
มันง่ายแค่คือว่าทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเป็นสื่อมวลชนหรือ
ใช่
game caster ในวันนี้ ก็สามารถที่จะมานั่งเล่นกันตรงนี้ได้เลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับหรือจะเป็นเพื่อนๆพี่สื่อมวลชน หรือจะเป็นเพื่อนๆของพี่ caster
อ่า
ในวัน ห้า วันที่เราเปิดเนี่ย ก็สามารถมาได้เหมือนกัน
ครับผม โอเค
อ่านะครับเอ่อซึ่ง ห้าวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบว่าที่ไหนสามารถติดตามในเพจโซเชียลมีเดียเราได้เนาะวันแรกก็เริ่มที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ก็จะมีที่ตลาดนัดเอ่อตลาดรถไฟรัชดานะฮะตลาด เจ เจ Green เอ่อ The Circle ราชพฤกษ์แล้วก็มีสยามสแควร์วันที่ สิบสี่ นะครับผมแต่หลายคนนะถามแล้วผมผมว่าผมพูดเยอะมากเลยแล้วก็ขอโทษด้วยแต่ว่าเอ่อหลายคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วแล้ว Riot Games ทำตรงนี้มาเพื่อใครทำมาเพื่อทำไมนะครับซึ่งซึ่งเหตุ
Thing. And uh, there's so much complexity into this into this honey fruit. You are going to find so many crazy flavors amongst this, this little sphere. Uh, you will get mint, you will get a, a, a hint of lemon, you will get uh, the honey, you will get the spice, you will get everything wrapped up in here in one little piece of goodness.
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันแล้วนะคะ รอนานมาก อยู่ใน อันนี้มาในแบบเป็นถ้วยใบตองเลย เห็นว่ามีแค่ที่ไทยด้วยนะคะ ตอนนี้ ระวังร่วงร่วงนี่คืออดเลยนะ อืม มันแบบว่า แตกพวกแตกพวกแตกพวกกดอุ้ย
ส่วนแม่บ้านกันดั้มนี่กำลัง
เข้าไปแล้วหนึ่งเม็ดค่ะ
เข้าปากไปแล้ว
มันแบบว่าแตกพวกเข้าในปากเลยแล้วก็
เฮ้ยมันโอ้
สดชื่นต้องลองต้องลองแล้วต้องลองแล้วเฮ้ยพี่
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
รู้สึกถึงไส้ข้างในด้วยนะคะ อืม อร่อยนะ อร่อยนะ เราว่าอร่อยนะ แต่แบบว่ามันจะมีความรู้สึกที่แบบ มันไม่ใช่เยลลี่อ่ะ มันมันแปลกออกไปอ่ะมัน
ถ้าจะมาอธิบายรสชาติกันให้ละเอียดเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนว่าจากที่ฟังเชฟที่เป็นคนทำเมนูนี้ขึ้นมาเมื่อตอนเช้านะคะ ก็คือได้ทำการคิดค้นสูตรเนี่ยกว่า สี่ สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการทำอาหารแบบ molecular หรือว่าผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งได้มาซึ่งเจ้าตัว Honey Fruit ตัวนี้นั่นเอง ส่วนรสชาตินะคะ ก็บอกได้เลยว่าสับสนมึนงงกินเข้าไปแล้วรู้สึกติด stun นะคะ <laughs> ติดไม่ใช่ไม่ใช่แค่ slow แล้วนะคะ น่าจะเป็นระดับ stun กันเลยทีเดียว ก็มีความชุ่มฉ่ำอย่างที่เขาบอกไปเนาะ ก็คือตัวภายนอกของมันที่เป็นลักษณะคล้ายวุ้น เป็นเปลือกนอกเนี่ย กัดเข้าไปแล้วเนี่ยคือแตกในแตกโพละในปากนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นน้ำข้างในที่ออกรสชาติหวาน แล้วก็มีกลิ่นของมะนาวนิดหน่อย แล้วก็ตัวไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเม็ดที่มีรสชาติของพริกไทย แล้วก็ซอสอะไรบางอย่างที่มีความซ่า แล้วก็เผ็ดนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เผ็ดมาก อย่างแม่บ้านไม่กินเผ็ดเงี้ยก็กินสบายมาก แต่ว่า เอ่อ แล้วก็จะมีตัวก้อนช็อกโกแลตที่มีเม็ดป๊อปแปะข้างในอีกทีนึงนะคะ
เมื่อกี้ลองไปอีกก้อนหนึ่งรู้สึกว่าแต่ละก้อนเนี่ยข้างในจะไส้ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ คือมันมีทั้งแบบที่เป็นเหมือนเม็ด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 อะไรสักอย่างเหมือนเป็นลูกอมไหมนะรสชาติแบบว่ามีความเผ็ดเผ็ดซ่าๆนิดหน่อย แล้วก็มีความชุ่มของตัว ไม่ใช่เยลลี่ดิมันคืออะไรอะข้างนอกอะเออแปลกดีแปลกดี
ก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปลองเองนะคะ ตามวันและเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะหาเวลาไปลองชิมด้วยตัวเองกัน อย่างแม่บ้านกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่แย่ มันก็พอได้อร่อยนี่ แต่บางคนบอกว่ารับไม่ได้ถึงขั้นคายทิ้งกันเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้คนรู้จักของคุณดูแล้วก็ชวนกันไปกินด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย